สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวขนมในห้างฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวฝรั่งเศสหรือจะซื้อช็อกโกแลตกลับบ้านนะคะ บางคนจะชอบไปซื้อใน Duty Free เพราะคิดว่ามันถูกกว่า แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสมาเที่ยวห้างหรือมาเดินห้างนะคะที่ฝรั่งเศส มันจะมีโปรโมชั่นแล้วก็ราคาถูกกว่าใน Duty Free มากอย่าง KitKat อย่างเงี้ยค่ะ หรือขนมพวก Bueno Kinder ก็จะราคาถูกกว่าใน Duty Free มาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง แผนกขนมกรุบกรอบนะคะ ขนมที่นี่อร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแบบปกติกล่องนึงก็ประมาณแบบ1ยูโร2ยูโรประมาณ 30 กว่าบาท ราคาพอๆกับที่ไทยนะคะ อย่างอันเนี้ย จะบอกว่ายี่ห้อขนมที่อร่อยของฝรั่งเศสที่ก้อยซื้อหรือเวลาใครมาฝรั่งเศสยี่ห้อลูอะค่ะเขาทำหลายอย่าง ก็คือดูน่ากิน แล้วก็ที่ก้อยชอบก็เป็นอันนี้เป็นกราโนล่าเป็นบิสกิตช็อกโกแลตอร่อยด้วย ราคาแค่1ยูโร70 เซนต์เองนะคะ อีกอันนึงของขนมลูที่ก้อยชอบก็คือไส้แยมอันนี้ค่ะไส้แยมส้มคืออร่อยมาก แล้วก็ราคาไม่แพงแบบกล่องนี้แค่1ยูโร20 เซนต์เองอะ ถูกมาก สำหรับใครที่มาปารีสนะคะ แล้วก็อยากจะหาซื้อของฝากนะคะ ไปฝากคนที่เมืองไทย อันนี้เปเชทีมฟุตบอลปารีสเขาก็ทำเป็นขนมวัฟเฟิลออกมาขายราคาก็ไม่แพงนะคะ แค่1ยูโร60 เซนต์ หรือ จะเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ เป็นคุกกี้ก็ดูน่ากินนะ แบบนี้ราคาประมาณ5ยูโรนะคะ ประมาณ5ยูโรเองดูน่ากินด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นไอเดียของฝากที่ดีด้วย คือแบบดูน่ากินอะ ซื้อไปลองชิมดู ส่วนขนมอีกอันนึงที่ก้อยแนะนำนะคะ ก็คือเป็นขนมบิสกิตอบเนยนะคะ หอมเนยมากกินกับกาแฟตอนเช้า ราคาแค่2ยูโรกว่าเองคือถูกมาก แล้วถ้าซื้อเป็นของฝากสำหรับคนไทยก้อยว่ามันก็ดูดีด้วยนะ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะ ส่วนขนมอีกอันนึงนะคะ ที่หลายคนคนไทยจะน่าไม่ค่อยเห็นอันนี้ เพราะว่ามันเป็นขนมที่เขาสำหรับไว้กินกับแชมเปญนะคะ มีหลายแบบมีแบบเป็นแท่งๆ แล้วก็มีเป็นแบบ ก้อนๆแบบนี้นะคะ เขาสำหรับไว้กินกับแชมเปญนะคะ ขนมแบบนี้ แล้วก็มีเป็นแบบบิสกิตนะคะ ที่เขากินกับแชมเปญเพราะมันเข้ากัน ราคาก็ประมาณ1ยูโร80 เซนต์นะคะ ไม่แพงหรือไม่ก็ถ้าเป็นแบบบิสกิตก็2ยูโรแค่นั้นเองค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่ก้อยซื้อไปทำขนมนะคะ ส่วนมากเวลาไปทำแบบ fondant au chocolat ก้อยก็ซื้อยี่ห้อเนสเล่ช็อกโกแลตดำนะคะ เพราะน้ำตาลน้อยกว่ายี่ห้ออื่น แล้วก็ราคา reasonable คือราคาประมาณ5ยูโรกว่าๆสำหรับ 2 แท่งนี้นะคะ ชอบคิทแคทมาก แล้วเพิ่งรู้ว่าเขามีไส้เป็นคาราเมล แล้วก็เป็น ruby ช็อกโกแลต แต่ที่ก้อยซื้อประจำคือเป็นคิทแคทชาเขียวนะ ที่นี่ก็มีขาย แต่ราคาก็แอบแพงอยู่นะ2ยูโร99 ตายละ ซื้อไม่หมด แล้วก็มีเป็นไส้แบบ peanut butter ด้วยค่ะ อร่อยอ่ะ จะบอกว่าอร่อยทุกไส้เลย แต่ว่าคาราเมลอ่ะยังไม่เคยกินอ่ะ จะซื้อดีไหมอ่ะ ซื้อไปคือแบบ ราคาก็แอบแพงอยู่ ซื้อแค่ 2 อันพอซื้อคาราเมลกับ green tea green tea เคยกินแล้วแต่มันอร่อยอะเนาะ ไส้ชาเขียว แต่คิดแคทอันเนี้ยชาเขียวมันไม่เข้มข้นนะคะ เหมือนคิดแคทชาเขียวที่เราไปซื้อญี่ปุ่น ตอนก้อยไปญี่ปุ่นอ่ะก้อยซื้อที่นั่นอ่ะมันไม่เหมือนรสชาติกับประเทศอื่นนะคิดแคทชาเขียวประเทศอื่นอ่ะมันไม่เข้มข้นเท่าญี่ปุ่นนะสำหรับส่วนตัวคิดว่าแบบนั้น อย่างช็อกโกแลตอันนี้นะคะ ก็ packaging สวยดีนะ ราคาแค่4ยูโร90 เซนต์เอง รสชาติก็ดีด้วย แล้วก็อีกอันนึงที่ก้อยแนะนำนะคะ ที่ทุกคนน่าจะชอบมากก็คือเป็นคล้ายๆแยม คล้ายๆนูเทลล่าแต่ไม่ใช่ มันเป็นไส้ speculoos มันเป็นบิสกิตหอม มาก แล้วก็ไปทากับขนมปังมันอร่อยเข้มข้นมาก แล้วก็จะมีบิสกิตกรุบกรอบข้างในนะคะ ยี่ห้อโลตัส อันนี้คือถ้าใครมาก็ควรจะซื้อนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ ในส่วนของหลายๆ คนรู้จักดีนั่นก็คือนูเทลล่านะคะ นูเทลล่าที่นี่ราคาก็ประมาณ กระปุกขนาดนี้ ก็คืออยู่ที่4ยูโร64 ก็ประมาณ150ปะกระปุกหนึ่งก็ประมาณ150 บาท ก็ไม่แพงนะ ถ้ากระปุกเล็กอีกนิดนึงลงมาก็อยู่ที่2ยูโร59นะคะวิถูกมากเลยอะนูเทลล่า อย่างพวกช็อกโกแลตพวกนี้นะคะ ที่เป็นไส้ผลไม้หรือเป็นไส้ถั่วต่างๆ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ3ยูโร90 เซนต์นะคะ ซึ่งก็ว่า packaging มันก็ทำสวยดีนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อเป็นของฝากก็ ดูไม่น่าเกลียดอะเพราะว่าแพ็กเกจมันก็ดูสวย แล้วก็ราคา ประหยัดด้วยนะคะ ในส่วนคิทแคทก็เหมือนกันคิทแคทไส้คาราเมล ก็ดูน่ากิน แล้วก็ราคาอยู่ที่ 3 ยูโรนิดๆ หรือว่าจะเป็นกล่องช็อกโกแลตแบบนี้ ยี่ห้อกดดอกก็ราคาประมาณอยู่ที่ 4 ยูโรกว่าๆนะคะ ซึ่งถ้าเราซื้อไปฝากมันก็ดู น่ารักแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ก็ว่าโอเคนะ ไหนๆมาถึงฝรั่งเศสแล้วนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือยี่ห้อบอนมามองนะคะ หรือคุณแม่คนดีนะคะ ถ้าแปลเป็นไทย ซึ่งไม่ต้องซื้อไปฝากซื้อไปกินเองเพราะมันอร่อยนะคะ ขนมที่อร่อยก็อย่างเช่นฟินองเซียแล้วก็มัดแลนนะคะ ราคาก็ประมาณ 3 ยูโรกว่านิดๆค่ะ